อ่ะสู้ๆอ่ะก้าวเอาเอามือเอามือไปก่อนเอามือแล้วขาตาม สู้ๆครับนั่นแหละครับลูก อ่าได้แล้วเอามือไปข้างหน้าครับ เอามือไปข้างหน้าครับ เก่งมากนั่นแหละ เอามือไปด้วยสิครับลูก เอามือไปด้วยครับ มองไปข้างหน้าลูกมองไปข้างหน้า อ่ะสู้ๆเนี่ยจะได้แล้ว ค่อยๆเอามือไปข้างหน้าด้วยครับ อืม ไม่เป็นไรไม่เป็นไรสู้ๆอ่า ความพยายามอยู่ที่ไหน แม่ช่วยไหม แม่ช่วยไหม อ่าสู้ๆครับ สู้ๆครับ อ่ะแม่แม่แม่ช่วยแม่ช่วยแม่ช่วยอ่ะแม่ช่วย